สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีเด็ดนายธีครับ ประจำวันจันทร์ที่ 7 ธันวาคมนะครับ วันจันทร์นะครับ <laughs> วันจันทร์อีกแล้วนะมันจะเป็นวันจันทร์ดีหรือว่าวันจันทร์ไร <laughs> นะครับ <laughs> วันจันทร์กับวันศุกร์เป็นวันที่บอลพลิกมากที่สุดนะครับ วันนี้ผมก็ จะไม่เอาความรู้สึกแล้วกัน นะ ผมจะเอา แบบที่เรียกว่าค้านที่ผมเคยวิเคราะห์มา ค้านแนวทางตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับแต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นะครับ ก่อนอื่นเลยครับสมาชิกครับ ก็ใครที่สนใจอยากจะเชียร์ฟุตบอลให้สนุกตื่นเต้นมากกว่าเดิมนะครับ ผมปักหมุดไว้ด้านล่างที่คอมเมนต์ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับสมาชิกครับรวมถึงเข้ามาแล้วกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนิดหนึ่งนะครับ นะครับยังไงก็อยากจะรบกวนนิดหนึ่งครับเชิญกดไลค์นิดหนึ่งนะตอนนี้คนดูของเราก็ต้องบอกว่าค่อนข้างน้อยนะเวลาบอลเข้าคนดูก็จะน้อยๆนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่องนะครับรายละเอียดผมแปะไว้ตรงคำอธิบายคลิปนะครับยังไงเสียสละเวลาเลื่อนอ่านกันสักนิดหนึ่งนะครับ มาไปดูกันที่ คู่เดียวของเรากันดีกว่าครับอย่างที่หน้าปกได้บอกไว้ครับไบรตัน พบกับทางของเซาแธมป์ตันครับเป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับคู่นี้ตี 3ตรงตามเวลาบ้านเรานะครับราคาเปิดมาเป็นเสมอนะครับเอ๊ะยังไงคู่นี้นะครับ ราคาก็รู้สึกว่าแปลกๆแล้วนะครับ ไปดูในส่วนของสถิติรวมถึง head to head ในการเจอกันสักนิดนึงครับ5เกมหลังสุดที่ผ่านมาจะสังเกตเห็นได้ว่า ค่อนข้าง แปลกนะเพราะว่าไบรตันไม่เคยเอาชนะเซาแธมป์ตันเลยครับไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนนะครับโดยที่นะครับ5เกมหลังสุดที่ผ่านมาครับชนะไป3นะครับเซาแธมป์ตันชนะนะแล้วก็เสมอกันไปอีกสัก2ครั้งนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือเวลาลงเล่นในบ้านของไบรตันเนี่ย ช่วงหลังเซาแธมป์ตันค่อนข้างที่จะถูกโฉลกนะ3เกมหลังที่ต้องออกไปเยือนไบรตันชนะรวดนะครับ ส่วนฟอร์มล่าสุดถามว่าไบรตันเป็นยังไงนะครับล่าสุดเสมอลิเวอร์พูลได้ครับในบ้านตัวเอง 1-1 นะครับแต่ถ้ามองย้อนกัน5เกมช่วงหลังก็ดีขึ้นครับเพราะว่าชนะไป1ครับเสมอ3แพ้นัดเดียวครับแพ้ล่าสุดในเกมออกไปเยือนครับแพ้ต่อทางสเปอร์นั่นเองนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือเกมในบ้านของเขาครับ5เกมหลังสุดที่ผ่านมายังไม่ชนะใครเลยนะครับรวมทุกรายการนะ ส่วนผลงานของทีมเยือนเซาแธมป์ตันในวันนี้ครับล่าสุดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านแพ้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป2-3นะครับ มองภาพรวมถือว่าฟอร์มโอเคเลยนะไม่แย่นะครับเพราะว่า5เกมหลังที่ผ่านมาชนะไป3ครับเสมอ1นะครับแล้วก็แพ้1นะครับ ทีมที่ชนะเอเวอร์ตันนะครับแอสตันวิลล่านิวคาสเซิลนะครับจะสังเกตเห็นว่าถ้าเจอทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากก็เก็บได้นะครับแล้วก็เสมอในส่วนของวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับและ ที่แพ้ก็คือแพ้แมนยูนั่นแหละครับสิ่งที่น่าสนใจในเกมนี้ก็คือทางด้านของเซาแธมป์ตันจะยังไม่มีทางด้านของเดลอิง นะครับในเกมนี้นะ เราขยับมาดูในส่วนของเรทราคาอัตราการจ่ายกันสักนิดนึงครับนี่แหละครับที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นคลิปครับว่าผมจะไม่เรียกว่าจะแหวกแนวทางของตัวเองนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเรามาดูอัตราการจ่ายตอนนี้ครับในราคาเสมอนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าเจ้าถิ่นจะจ่ายค่อนข้างต่ำเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 1.8283 นะจะอยู่ประมาณนี้นะครับในราคาเสมอส่วนทีมเยือนต้องบอกว่าค่อนข้างล้นนะครับค่อนข้างล้นเลยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 2.11 2.10 อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่า ราคาที่มันเปิดมารวมถึงอัตราการจ่ายมันเอียงไปหาเจ้าบ้าน มากเกินไปนะผมยังเชื่อว่าบอลคู่นี้น่าจะเป็นหนังเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเจอกันในช่วงหลังที่ผ่านมา เซาแธมป์ตันค่อนข้างจะทำได้ดีกว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนครับและเทียบฟอร์มล่าสุดแล้วโอเคละ ไบรตันอาจจะดูแล้วเป็นทีมที่รู้สึกว่าช่วงหลังดูดีขึ้นนะครับแต่อย่าลืมนะครับเซาแธมป์ตันเองเป็นทีมที่ขอโอกาสไม่กี่จังหวะครับพวกเขามักจะเรียกว่าจบสกอร์ได้อย่างเสมอนะครับ จะเปรียบเทียบกันแล้วครับเกมรุกของไบรตันกับเซาแธมป์ตันผมไว้ใจเกมรุกของเซาแธมป์ตันมากกว่านั่นเองนะครับคู่นี้เชียร์เซาแธมป์ตันนะครับ มีความคิดเห็นกันยังไงบ้างครับเม้นลงคุยกันใต้คลิปนะครับคิดเหมือนกันหรือเปล่าชอบเหมือนกันไหมบอกกันสักนิดหนึ่งครับสมาชิกครับอย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจนิดนึงครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้ววันนี้ผมขอให้ทุกคนบวกไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ